ยังได้ไปเยี่ยมติดต่อกับเสี่ยโป้ประจำเลย
ใช่ใช่ครับทุกอาทิตย์
ทีนี้ล่าสุดที่มันมีข่าวออกมาแล้วก็ราชทัณฑ์เขาออกมาชี้แจงวันนี้ล่าสุดเลยนะคะบอกว่าเรื่องของการลอบสังหารเสี่ยโป้เนี่ยไม่เป็นความจริงเหมือนมีการสร้างเรื่องขึ้นมาที่สำคัญเวลาอยู่ในเรือนจำเสี่ยโป้โอ้โหมีปัญหากับเขาไปทั่วเลยเสี่ยบุ๊คคิดยังไงบ้างในฐานะน้องชาย
คือไอ้เรื่องลอบแทงเนี่ย มัน เอาจริงนะเขารู้แต่ว่าพูดไม่ได้นะครับผู้ใหญ่ในราชทัณฑ์ก็รู้ทนายก็รู้นะแต่พูดยังพูดไม่ได้ เกิดจริงครับ คือของพวกนี้มันโกหกกันไม่ได้อยู่แล้วนะฮะเพราะว่าถ้าไม่เกิดจริงจะมีคนถูกส่งเหรอ
เป็นไปได้ไหมคะว่าเสี่ยโป้ไปมีเรื่องมีราวทะเลาะวิวาทกันแล้ววันนั้นราชทัณฑ์เขาบอกว่าเขาก็ระงับเหตุเจ้าที่ก็เข้าไประงับเหตุก็จบ
ที่ผมได้รับรู้มานะคือ เขามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยคือเขาบอกเลยว่าเขาไม่มีแต่คืออยู่ดีเดินมาแทงเนี่ยเรื่องจริงใช่พุ่งตรงมาที่เขาเลย
ก่อนหน้านี้ที่ทนายบอกว่ามันเหมือนมีใบสั่งมีคนที่ต้องการให้เสี่ยโป้ตายค่ะ มองแบบเดียวกันหรือได้ข้อมูลมาแบบเดียวกันไหมคะ
แบบเดียวกันเลยครับที่ทนายเขาก็รู้แต่ว่าคือเขาพูดไม่ได้ ผู้ใหญ่ ในราชทัณฑ์ก็น่าจะรู้แล้ว
ทำไมถึงพูดไม่ได้
น่าจะต้องให้เป็นเรื่องของในเรือนจำก่อนครับเราพูดไป ไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรไง
แล้วมูลเหตุจูงใจอะไรที่ทำให้ต้องมีคนอยากให้เสี่ยโป้ตาย
ผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าที่ได้ยินมาก็ เขาไม่เคยมีปัญหากับ ตรงนั้นนะ
หมายถึงก็อยู่กับเพื่อนร่วมเรือนจำเพื่อนร่วมแดนดี
ใช่ปกติผมไปเยี่ยมเขาก็บอกปกติทุกครั้ง
แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปอยู่กับเขาอะเนาะก็ไม่ได้เห็น
ใช่ใช่ใช่คือผมไม่อยู่ผมพูดไม่ได้หรอก
ราชทัณฑ์วันนี้เขาก็แถลงบอกเสี่ยโป้เนี่ยโอ้โหชอบเอะอะโวยวายนะเข้าไปเหมือนทำตัวเป็นขาใหญ่แล้วก็มีเรื่องกับเพื่อนในเรือนจำประจำเลย
ที่อยู่มานะฮะ มีรอบหนึ่งก็คือที่คลองเปรม
ค่ะ
แล้วก็อีกรอบหนึ่งเนี่ยก็ที่บางขวางที่โดนแทงเนี่ยครับ
ไปวิวาทกับเขาก่อนไหมคะ
เดินเดินอยู่ก็ เดินมาแทง